การกตัญญูเนี่ย ก็คือต้องเริ่มจากคนในครอบครัว ก็คือถ้าเผื่อ เราเองเนี่ยไม่รู้จักกตัญญูต่อพ่อแม่ แล้วเราบอกว่าเรา จะไปช่วยเหลือเพื่อนฝูงจะไปรักสังคมอะไรพวกนี้เนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่ไม่จริงคำว่ากตัญญูเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันอยู่เหนือเหตุและผล นะเหตุเหตุและผลเนี่ยคือหนึ่งบวกหนึ่งมันต้องออกมาเป็นสอง แต่ในชีวิตคนเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมากกว่านั้นอีกเยอะความรู้สึกของคนอะไรหลายอย่างเนี่ยมันอยู่เหนือเหตุผล แต่ทุกวันนี้เนี่ยเราอาจจะอยู่ในโลกของเหตุและผลเยอะจนบางทีลืมหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นมันเรื่องรู้จักรู้รู้คุณคนแล้วรู้จักทดแทนบุญคุณอะไรเนี่ยเนี่ย มันเป็นความเชื่อที่ดีหรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมหรือว่าเป็นความเชื่อก็ได้ แต่เป็นสิ่งที่ดี